สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ เลิกงานประจำแล้วนะคะ ก็ปั่นจักรยาน หา คลิปส่งเจ้านายค่ะ ทางนี้ไม่เคยมาเลยพี่น้อง <laughs> แต่เป็นทางจักรยานนะคะทางจักรยานนี่ค่ะ ไหนคะ ตามล่าหาลูกพรุนนะคะทุกคน ตามล่าหาลูกพรุน ทั้งพี่บ่ทันนั่นเด้อพี่น้อง เบิ่งค่ะมันดกหลาย อันนี้สีเหลือง มีแต่ต้นพุ้นพี่น้อง เบิ่งค่ะหล่นเต็มดินเลยสีเหลือง ทั้งต้นก็ยัง เขียวก็ยังมีอยู่ได้ค่ะพี่น้อง เบิ่งบ่ค่ะ นี่ เบิ่งเลยค่ะพี่น้อง เยอะอยู่เยอะอยู่ เยอะอยู่ค่ะ ดกอยู่ ต้นนี้เห็นไหมคะเป็นพวงเลย ดูค่ะ มันหลายอยู่พี่น้องคุณนะแต่ว่ามันสูงต้นมันผอมไหมพี่น้อง ต้นมันผอมมันสูง ต้นมันค่ะคุณ นี่ได้ต้นพุ้นค่ะพี่น้อง เฮ้ ทีนี้ก็ยังเห็นอยู่นะคะ เยอะอยู่ เห็นไหม เยอะอยู่ข้างบนก็เยอะอยู่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆมันหล่นเต็มดินเลย หางานส่งเจ้านายค่ะ หางานส่งเจ้านาย เบิ่งค่ะพี่น้องเขียวๆก็ยังมีอยู่เลยค่ะพี่น้อง นี่ นี่ค่ะ เขียวๆก็ยังมีอยู่เลยค่ะ หลายอยู่ มันก็มีหลายอยู่เพื่อนบอกว่า <laughs> มันก็ต้องชิมใช่ไหมคะ <laughs> ก็ยังมีอยู่ค่ะ เห็นไหม มีอยู่ ต้นไม่ใหญ่นะคะทุกคนต้นไม่ใหญ่ ไปค่ะ ได้มา2ลูกต้นเมื่อกี้นี้ ธรรมชาติสวยงาม มันก็ยังมีอยู่เด้พี่น้อง หวานหวาน ฟังเสียงกรอบ กรอบมากเลย แซ่บ <laughs> พี่น้องมันเบิดแล้ว มันกินได้ติหือ มันจังเบิด แต่ก็ยังมีหลายอยู่เด้พุ่น ไอ้ลูกอันนั้นแหมลูกที่ว่าบ่กล้ากินนั่นแหม เพิ่นมาตัดหญ้าค่ะมันก็มีเจ้าของอยู่เด้ เบิ่งค่ะพี่น้อง โอ้ย เพิ่นตัดกิ่งข้างล่างออกพี่น้อง เบิ่งค่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ว้าว งามหลาย งามอีหลีค่ะพี่น้อง ยังมีอยู่ยังมีให้ทายอยู่ เบิ่งดูพุ่น เพิ่นตัดกิ่งออกไหมค่ะพี่น้อง จักว่าลูกอีหยังเบิ่งใกล้ๆเบิ่งใกล้ๆลูกหยังคะ ลูกหยังลูกหยัง ลูกหยังคะ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวข่อยสิลองเบิ่ง ข่อยสิลองซิมเบิ่ง <laughs> ว่ามันเป็นลูกอีหยัง มันกินได้บ่เบิ่งดูค่ะพี่น้อง งามคัก โอ้ยหลายคัก ทั้งนี้หน่วยน้อย ต้นเดียวกันแต่ว่าหน่วยน้อยทั้งนี้ เบิ่งค่ะ ทั้งตำทางนั่นมันได้แดดได้ลมเนาะค่ะพี่ๆเพื่อนๆ เบิ่งค่ะ ทั้งนี้หน่วยใหญ่ นี่หน่วยใหญ่หน่วยงาม ลูกหยังน้อ สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆมาลองเบิ่ง ส้ม ส้มฝาด บ่กลืนเด้อ <laughs> ย้าน <laughs> มันส้ม ส้มฝาด ส้มฝาดไปค่ะ ไปต่อ <laughs> ลิ้นคือเป็นหนาๆว่าซั่น <laughs> เบิ่งค่ะ งามงาม <laughs> ลิ้นคือเป็นหนาๆว่าซั่นเบิดแล้วค่ะพี่น้อง ป๊าดเบิ่งกิ่งนี่ ยังบ่ทันเบิดเด้อนี่ งามงาม เบิ่งค่ะ เบิ่งกิ่งนี่ งามคักงามแน่ งามอีหลี ไปค่ะไปต่อ หางานส่งเจ้านายค่ะพี่น้อง ซอยเบิ่งซอย กดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อค่ะ ไปค่ะไปค่ะไปต่อ เบิ่งค่ะพี่น้องแม่นหยังนี่ แม่นอีหยังคะเนี่ย บ่ได้เคยเห็น เดี๋ยวคนแลนมาสิ ถามคนแลนดีบ่ฮึ คือจั่งเป็นอันนั้นไหมค่ะ คุกเก่าหรือว่าอิหยังประมาณนั้นน่ะ นี่ค่ะคนแลน สงสัยเด้นี่สงสัย จักว่าแม่นหยัง ไปค่ะบ่กล้าถามเพิ่น ปั่นจักรยานเมียบ้าน ชมบรรยากาศเด้อค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ไปทางใดก็มีแต่ไอ้นั่นไอ้นี่ไหมแบล็คเบอร์รี่ไหมพี่น้อง ไอ้เต็มไปเบิด ไอ้ดำไปเบิด นี่ดงแบล็คเบอร์รี่ งามงาม มันนี่ต้นอ่อนมันคือบ่มีหน่วยหึ ป่าธรรมชาติเด้อค่ะ แอปเปิลเพิ่น เบิ่งค่ะ ดงไอ้แบล็คเบอร์รี่ มื้อนั้นมาบ่ฮอดนี่เด้อค่ะพี่น้อง ที่มาถ่ายไอ้ ลูกปลอมหรือว่าพุทราเด้อค่ะมาบ่ฮอดนี่ นี่ค่ะอยู่ข้างหน้าเนี่ย เดี๋ยวสิเข้าไปถ่ายเอาสักหน่อย ก่อนมันสิเบิดเนาะค่ะพี่น้อง ฝนก็ตกดีดีเด้ มื้อเช้านี่มาเฮ็ดงานก็เปียก ลมโชยมื้อนี้บ่หนาวเด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ จะเข้าไปข้างในดี จอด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  จอดจอดจอดลักรถ <laughs> ลักรถปะล็อกรถก่อนค่ะคุณต้นเหลืองอยู่พุ่นค่ะพี่น้อง เต็มต้นคือเก่า ไปค่ะ ไปเบิ่งก่อนมันสิเบิดเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งก่อนมันสิเบิด ไปทางใหม่ได้อีกตัวนี้ ไปทางใดได้ ไปทางนี้ได้บ่ คือจังมีฮอยคนย่างลงอยู่ ไปทางนี้บุกป่า บุกป่าค่ะบุกป่า ทางเตียนเฮาบ่ไปเฮามักทางหก เฮ้ย มาเก็บ ความทรงจำหม่องนี้ไว้ อีกจักหน่อยเองค่ะ มันสะออนหลาย เบิ่งพี่น้องบ่ได้มาทางนี้เนาะ นั่น บ่ได้เข้ามาทางนี้ เบิ่งค่ะ ป๊าด ข่อยสะออน โอ้ยมีแต่ลูกใหญ่ๆพี่น้อง เบิ่งดูค่ะพุ่นล่ะ ลูกใหญ่อีหลี แตกเบิดแล้วค่ะพี่น้องเบิ่ง แตกเบิดแล้วค่ะ มันสุก โอ้ยพี่น้องใหญ่คัก งามงาม เบิ่งดูค่ะ เก็บเก็บ <laughs> เพิ่นว่าเก็บเก็บ เก็บเก็บก็เก็บตัวเนาะ มาเด้อพี่น้องมาเก็บนำกันพุ่นน่ะ เบิ่งดูค่ะบ่แม่นหน่วยน้อยๆเด้ งามพร้อมเบิ่ง สะออนบ่พี่น้องสะออนบ่ สะออนบ่ค่ะ มาสะออนอยู่นี่ <laughs> แซ่บหลาย เก็บค่ะเก็บ เบิ่งค่ะ สะออนหลายพี่น้อง ข้าแต่สะออนบ่ได้เก็บกันดอกพี่น้องเบิ่งค่ะโอ้ย สิให้เบิ่งหยังหม่องน้อยๆบ่เบิ่งหม่องหลายๆพุ่น พี่น้อง ข่อยสะออนหลายสะออนนำข่อยบ่ค่ะ มาเด้อพี่น้องมากินลูกพรุน มาเด้อค่ะมาเด้อค่ะ กินข้าต้นก็อิ่มแล้วพี่น้อง มันคืองามแท้ งามคักงามว่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง งามหลายกระดอกเดีย มีแต่พุ่น เบิ่งดู โอ้ย ดกคักดกแน่ งามคักงามแน่ สีงามเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งดูค่ะ โอ้ย คันจั่งซี้ คันปลูกขึ้นแบบนี้อยู่เมืองไทยสักต้นเดียวดกๆ จั่งซี้เนาะค่ะพี่น้อง ได้หลายบาทเด้นี่ต้นนี่ คันเป็นบ้านเฮาเนาะ คันเป็นบ้านเฮานี่ขายได้หลายบาทเด้ต้นนี่พี่น้อง อือหือ เว้าไปนำกินไปนำพี่น้อง งามหลาย โอ้ย งาม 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 รถข่อยเด้อพี่น้อง เบิ่งค่ะพี่น้อง ป๊าด ดกคักดกแน่ บ่แม่นดกน้อยๆ บ่แม่นน้อยๆ งามกระดอกกระเดี้ย ลูกใหญ่กระดอกกระเดี้ยพี่น้อง มันสุกเบิดแหละพี่น้อง นี่มาอาทิตย์หน้านี่บ่ได้เห็นเด้อค่ะนี่ หล่นเบิดเด้อนี่ค่ะ เบิ่งดูค่ะ พุ้นน่ะ ต้นใหญ่มันอยู่พุ้น ข้างต้นไม้ใหญ่พุ้นน่ะ พี่น้อง มันงามซะเหลือเกิน งามได้งามดีพี่น้อง งามอีหลีอีหลอ งามบ่ งามค่ะพี่น้อง งามค่ะ บ่มีหนอนเด้อพี่น้อง บ่มีหนอน พุ้นน่ะ พุ้นน่ะค่ะ โอ้ย สะออนมันลูกใหญ่แม่พี่น้อง สะออนอีหลี เบิ่งดูค่ะ ป๊าด แฮ่งสีโดนแดดแฮ่งงามพี่น้องเอ้ย เบิ่งดูค่ะ ป๊าด ข่อยบ่ไปไสเด้อ ข่อยอยู่นี่ล่ะ คลิปนี้ขอจัก 20 นาทีเด้อค่ะ พี่ๆ เพื่อนๆ โอ้ย งามหลาย จะว่าถ่ายแต่หม่องเก่าเด้อ ไปค่ะ แอบลงคลิปดีกว่า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ พี่ๆ เพื่อนๆ Thank you to everyone for watching my video clip สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย